ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะครับผมเนาะ <coughs> โอ้ บูไปบูไป <laughs> ถ่ายคือเขา เจ้ามาถ่ายเจ้าเจ้ามาถ่ายที่คอยแหม โอ้ที่ตรงนี้จะปลูกอ้อยนะครับผม ที่ของพี่ชายนะ ที่ของพี่ชายนะไอ้แหล่เพิ่น เมียงทุกนั้นไปยัง โอ้เพิ่นดันอันนี้ออกให้เบิ่เลยตอนนี้ โอ้มันสิไถได้เองได้ หญ้าสูงท่วมหัวรถอะ เออหญ้าสูงท่วมรถพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หญ้าสูงท่วมรถแล้ว รถไถต่ำอ่ะ อืม นะสองตัว โอ้ห้างนกยังอยู่อยู่ตัวนี้ วันวันเขาจะลักห้างนกเข้าไปในได้ห้างนก รังนกยังอยู่ โอ้ครับผมบังบรรยากาศแดดร้อน พอดีนะครับผม กาติมาบ่ค่อยลงคลิปบ่ค่อยขึ้นไลฟ์บ่ได้ขึ้นไลฟ์เล่นเพราะว่า โทรศัพท์อีกเครื่องหนึงข่อยมันห่างครับ ตอนนี้ข่อยใช้โทรศัพท์ได้เครื่องเดียวนะครับผมเนาะ อ่า เครื่องที่ไลฟ์สดเครื่องที่ลงช็อตนะมัน มันห่าง นะครับโทรศัพท์ห่างเครื่องนึง ข่อยก็เลยเศร้าใจกับโทรศัพท์ข่อยอยู่ ตอนนี้โทรศัพท์ใช้ได้เครื่องเดียวนะครับที่ทำงานนะครับผมเนาะ ที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดไทยเฮ็ดคลิปไทยถ่ายคลิปไทยไอ้ ถ่ายคลิปไลฟ์สดนะครับโทรศัพท์ห่างนะครับเครื่องนึงนะ ตอนนี้ก็เหลือโทรศัพท์อยู่สองเครื่องนะครับอีกเครื่องนึง บ่ได้ใช้อีกเครื่องนึงเป็นของช่องบาวบ้านนานะครับผมอีกเครื่องนึงเป็นช่องบาวบ้านนาอีกเครื่องนึงช่อง Family บ้านนาเหลือช่องละเครื่องแล้วบัดนี้ นะครับมันก็เลยเมื่อคืนเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับผมเนาะ นะครับ โทรศัพท์ห่างตั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับผม โอ้เราก่อมาเท่าละหน่อยว่าเรายำลงนะครับผม นะ โทรศัพท์ห่างเดี๋ยวโทรศัพท์เฮ็ดงานเครื่องเดียวตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวโทรศัพท์ทำงานแค่เครื่องเดียวนะครับผม หนึ่งได้กระทั่งแบบ มันก็ การอัปโหลดคลิปมันใช้พลังงานเยอะใช้แบตใช้อะไรเยอะนะครับผม มันใส่แบตหลายแบบวันนั้นก็ชาร์จแบตแน่บ่ทันแน่ อ่าถ่ายคลิปแน่ถ่ายคลิปมันก็เปลืองแบตเปลืองพื้นที่ โทรศัพท์นะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังจ่อยนะครับผมตอนแรกว่าสิได้ TikTok กับโทรศัพท์ก็ห่างก็บ่ได้ไล่ TikTok นะครับผมเนาะ อืม นี่แหละโทรศัพท์มันห่างนะครับผม เดี๋ยวไปซ่อมก่อน เขาเจ้า หญ้าเยอะ หญ้าเยอะค่อยๆลากออกค่อยๆเหยียบลงนะครับผมเนาะ ส่วนสิได้ไถได้นะ ส่วนมันสิไถแล้วนะครับผมเนาะ เมื่อวานนี่ก็ได้บ่ได้ขึ้นไล่บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับผมเนาะเมื่อวานนี่ บ่ได้ขึ้นไล่คลิปก็ถ่ายได้คลิปเดียวนะครับผมโทรศัพท์ห่างครับผม อืม โทรศัพท์ห่าง ห่างห่างโทรศัพท์ห่างห่างอยู่ โอ้ผมผมใหม่เพิ่นหลายเด้อเนาะพญาทนเนี่ยเนาะ อันนี้บ้านพญาทนเด้อ ร่มไม้เนี่ย อันนี้ต้น ต้นนี้ราคาแพงเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย ต้นนี้ราคาแพงนะ เป็นไม้หอมไม้กฤษณานะครับผมเป็นไม้กฤษณานะครับผมถ้ามีแก่นนี่นะโอ้ นะครับผม ขายได้ต้นเป็นแสนเท่านั้นครับผม ต้นกฤษณา อืม หอมจริงปะหอมหอมตาใบมันก็หอมอะ ตาใบมันก็หอมเลย ไม่อยู่ใต้ต้นนี่มันก็หอมหอมเลยเด้อเว้ย เอา แล้วละบ่ เป็นยัง ลม โอ้คือหยาคือหลายโยมก็สิลม โอ้ยว่าไป รถบ่แห้งกับว่ามันลม <laughs> ไปใส่ เอา ลมมาสั่นวะ อ๋อด้านโน้นมันน้ำมันเยอะ <coughs> น้ำมันลงมันมีน้ำนะครับผม มันมีน้ำรถไม่กล้าลงวิ่งลง เพิ่งกระดันได้ทำนี่นะโอ้พี่น้องเลย แปลนตะลองเฮือนตัวนี้ ข้างในคนนะ โอ้ท้องฟ้า อะไรโอ้ต้นสักคือไงไว้เถอะวะ ต้นสักทองอยู่ตรงโน้นนะต้นสัก ต้นสักทอง กู้สา นะครับผม ต้นสักทองอยู่ตรงโน้นนะ ไปเอาเขาก็จะได้เมื่อบานดอกซื้อพอดีไปซื้อเขามาให้ผู้เฒ่านะครับผม ไปซื้อข้าวข้าวสารนะครับ ซื้อข้าวสารมาไว้เพิ่นกิน อืม ก็ได้มาเห็นเขาเจ้าพอดี สบายคักไม่แย่นั่น เบิ่งไม่แย่นั่นนอนคักคักเลย เบิ่ง นอนคักก็อย่างนี้พี่น้อง
มาเด้อมานอนเด้อ
ฮะ
มานอนเด้อมานอนเว้น
โอ้มานอนเว้น โอ้ย่อยเอ้ยสบายคัก
สบายคัก
เออให้ไปสิสบายเช้าไม่ย่อยเนาะ สบายก็ไม่ย่อยก็บ่มีอีกแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับผมนะก็พอดีกับแบบ มันอาจจะคลิปบ่หลายดอกโทรศัพท์มันห่าง นะครับโทรศัพท์ห่างเครื่องนึง อืม คลิปก็สิบ่หลายไล่ก็ เบิ่งก่อนครับถ้าชาร์จแบตท่านก็ไล่ถ้าชาร์จแบตบ่ท่านก็บ่ไล่ ทั้งเฮ็ดคลิปทั้ง มันสิ นั่นครับผม เอ่อโทรศัพท์มันสิเสื่อมนะครับผมมันต้องโทรศัพท์แบบไก่เวลาไอ้อิหยังก่อน โทรศัพท์แบตไก่เบิดก่อนถ้าสิชาร์จบ่อยมันก็สิ เขาเอิ้นว่าหยังไงถ้าชาร์จบ่อย มันสิเสื่อม แบตมันสิเสื่อม อืม ถ้าชาร์จแบตบ่อยแบตจะเสื่อมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็กะ เออเบิดค่อยชาร์จเบิดค่อยชาร์จ อืม <sighs> นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปซื้อข้าวมาให้ผู้เฒ่าซื้อข้าวสารมาให้ พ่อกับแม่นะครับผมคนเฒ่าคนแก่ อืมข้าวสารเบิดอืม เสาพอจะทนกับมาบอกตะเสาแล้ว อืมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ